สวัสดีครับโอ้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง
มองนี่โคราช
หม่องนี่โคราชอ่าวันนี้นะครับพวกเรามาอยู่กับช่องเอ้ยปาก เอ่อวันนี้นะครับเรามาอยู่กับรายการชื่อว่าอะไรครับ
รายการ มองนี่เข้า
มองนี้เข้าครัวครับ
อ่าวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูสุดแปลกและแปลกใหม่นะครับสำหรับพวกเรานะครับไปดูกันเลย
ครัว นะคะ
อ่า เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเมนูอะไรไป อ่านะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงรายการสัมภาษณ์เชฟผู้ทำกับข้าวนะครับวันนี้ ตอนนี้กำลังทำอะไรครับคุณสังเตครับ
ขัดหิน
ขัดหินทำไมครับผม
ย่างปลา
เอ๊นะครับ เชฟบูมครับวิธีการขัดหินนี่ยังไง
ดูหินครับดูหิน
อะไรครับ
ดูหินครับ
โอ้ย
อุ้ยมันเหมือนมีรอยร้าวเลยอ่ะ
อืมโคตรได้อะ
มันได้ยังไงวะมันก็เป็นหินธรรมดา
เป็นแผ่นดีไง
<laughs> อ๋อ
สวยงามอุ้ยพี่มุมพัดจะเป็นรอยร้าวเลยเหรอ
เออเซนบูมครับก่อนอื่นนะครับผมขอถามหน่อยครับ ว่าทำไมเราต้องขัดหินด้วยครับ
เพื่อความเนียน
มันมี
ดินตะไคร่
มีสกปรกครับ
อ๋อมันสกปรกมีดินมีตะไคร่ใช่ไหมครับ
แต่บางทีล้างไม่สะอาดกินปลาเข้าไปอาจจะกรึบกรึบนิดนึง
<laughs> กรุบกรุบ <laughs> อาจจะเป็นดินทรายครับผม
เอ๊ะปลาอยู่ไหนนะไม่มีปลาเลย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย นี่ จะเพ้ออะไรขนาดนั้น
ก็นี่นะครับ มันคือปลากระสงครับปลาที่เราตกได้วันก่อนหรือเมื่อวานนี้นะ
เอ๊ะไหนโชว์กล้องหน่อยครับเชฟบูมครับ
มันได้มรณภาพไปแล้วครับตัวก็อ้วนๆนะครับ
เอ๊ะไม่ธรรมดาครับ
อะไรนะ
สำหรับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันดิ้น
ปลากระสงครับผมเอ๊ะตัวใหญ่ๆเลยครับ วันนี้เรามาทำเมนูอะไรกันครับเชฟบูมครับ
ปลา
ปลาย่างบนแผ่นหินนะครับ
ปลาย่าง
เออ
มันจะมีปลาอีกปลาหนึ่งปลาอะไรวะ
ปลาตองหรือปลาฉลาด
ปลาตองมา
ไม่แน่ใจ
ปลาตองมา
ที่คล้ายๆปลาทูใช่ไหม
ปลาตองมาสิ
<laughs> มาไม่ถึงสักทีครับปลาตองตอนนี้
มันคล้ายๆปลาทูนี่เหรอ
เออแหละ
ตอนนี้ปลาตองมาไม่ถึงสักทีครับ นี่มาแล้ว
นี่ครับ ปลา
เอ๊
ตกได้เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้เชฟบูมแอบแอบมาตกปลานะครับ
ยังเป็นเป็นอยู่ครับ
เอ๊ <laughs> แหมมึงสายมือขนาดนั้นเขาไม่รู้แล้วมั้ง
ยังดิ้นอยู่เลยครับ
อังไหม
<laughs> เอ๊ ครับในวันนี้นะครับที่เรามาทำเมนูย่างปลาบนหินกันนะครับจริงๆมันก็เป็นเมนูย่างปลาธรรมดานี่ครับ
ก็คือนี่มันตก
แต่ว่ามันง่ายเกินไปสำหรับ
แต่โลกไม่จำไง
อ่าใช่มันโลกมันไม่จำมันง่ายเกินไปสำหรับช่องหม่องนี่โคราชของพวกเรานะครับ
แค่ปลาธรรมดาโลกไม่จำ
อ่า
เอามาจากหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่
สะอาดเลย
ฮะ
ไม่
สะอาดเลย อ่านะครับเดี๋ยวมาดู
ไม่อะไรเดี๋ยวก็ย่างเดี๋ยวจะลง
เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่ทำปลาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีประเด็นดราม่านิดหน่อยครับผมไป
เรามาก่อไฟรอกัน
เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟรอกันนะครับ
รอปลา
รอปลาจากเชฟบูมนะฮะ อ่า
นี่ครับคือปลา เนื้อปลาที่เราแล่
นี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับเชฟของเราครับโอเคครับเชฟเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อครับ
ย่างย่างบนหิน
ลง รูไป
นี่นี่สิเออ
<laughs> ไม่บอกตากล้องก่อนแล้ว
มีตั้งไม่ครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> น้ำมันอย่าพึ่งดิ
เอาแล้ว
อ่ามาเดี๋ยวเรามาลาดย่างปลาบนหินกันดีกว่า
น้ำมันมา เฮ้ย ไม่ควรสิ
มันปวด
เออ
เทน้ำมันเรียบร้อยครับผม
สวยงาม
นี่ สวยงามมากครับ
ต่อไปปลาลุง ขอวางปลาแล้วกัน
หรือ
อ่านี่ครับ
เอาปลาลงไป
อือหือนี่ครับ
พริกไหม
เนื้อปลากระสงที่เราได้มาครับ
ประมาณทีละชิ้น
สวยงามมากครับ โอ้ท่านผู้ชมดูครับ
ทีละชิ้นเอาออกก่อน
ชิ้นเดียว
โอ้โห
ยัด
นี่ขั้นแรกนะครับเชฟบูมของเราก็เอาซอสลงไปทามันนะครับมันคือซอสอะไรครับเชฟบูมครับ
ซอสหอย
ไอเชฟบูมนี่ว่ะเซียนบูมไม่ได้
หมัก
<laughs> ซอสหอยหมักใช่ไหมครับ
หมักหมักเหมือนทอดหมูอ่ะ
อืม นี่คือสูตรอะไรครับเชฟ
เช็ดมั่ว
<laughs> สูตรสูตรอะไรครับเชฟ ขอดูหน่อยครับ
ซื้อที่บอกไม่ได้วะ
โอ๊ยแสบตา
<laughs> มันมันเป็นความลับของทางเชฟนะครับ สูตร
เอายัง
ไม่สามารถเปิดเผยให้คนดูได้ทราบได้ครับ
ครับ
นี่
โอ๊ยแสบ
เอ๊ะมาล่ามา
โอ้ พริกหมาลายเชฟบูมนะครับ
อย่าไม่ต้อง
เทใส่มืออ่ะ
มันมันจะเยอะ
นี่
อืม
นี่ครับ
พริกหม่าล่า
อืม น่ากินมากครับผม
เอาอีกไหม
รู้สึกรู้สึก
นี่ครับเมนูสุดแปลกนะครับกับปลากระสงหลงทางนะครับของเชฟบูมที่ตั้งชื่อมานะครับ นี่
เก็บพริกหม่าล่าไว้
ยัง ไปยัง
ฮะ
นี่ตอนนี้เชฟบูมของเราก็ลงน้ำมันไปอีกรอบหนึ่งครับ
พี่บูมพูดว่าอะไรนะ
ไม่ไม่ใช่ ไม่อยู่ไม่ ได้ยินเสียงดีไหม
เขาเขาเพิ่มเสียงไหม เพิ่มเสียงวิดีโอก็ได้
โอ้ครับ น่ากินชิบหายเลย ตอนนี้ตากล้องก็น้ำลายแตกแล้วครับ นี่โอ้ครับ
ไม่อยู่แล้วโอ๊ยแสบตา
ดึงออกไหมครับนี่เชฟบูมครับ <laughs> ติดหินแล้วเนี่ย
โอ้
ยังยังไม่ถึงไม่ถึง
ไฟแรงไฟแรง
โอ้ยครับหืม
แรง
เนื้อสิครับโอ้ย มันช่างน่ามาก
โอ้โห
สวยงามมากครับ
หาซอสของเรากันต่อนะครับ
นี่มาอีกด้าน
มีหอมด้วย
เชฟเชฟบูมของเราก็ ทาทาซอสไปอีกรอบนึงครับ
โอ้โห
ดูไฟโอ้โห
อ๋อ ไม่หลัดมือ
เชฟครับเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรครับ
ไปดับ
ร้อน ไฟแรงจัด ไฟแรงก็มา
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เชฟเตของเรานะครับโรยพริกหม่าล่าลงแบบเนื้อปลานะครับ
มาล่ามาล่ามาล่าอยู่ไหน
ไหนหม่าล่าอยู่ไหนเชฟเชฟเต
มาล่าอยู่ไหน นี่มาล่า
โอ้โหนี่พริกครับพริกหม่าล่าของเราอ่ะ
เฮ้ยมีด
ไปบนตัวปลา
ไม่ไม่อยู่นี่แหละ
อืมสีสันน่ากินมากครับ
อีกไหม
อีกสักรอบครับเชฟเตครับ อืม
โอ้โหไม่อยู่แล้ว
สวยงามมากครับผม นี่ น่ากินมากครับ
ดู
กับกระสงหลงทางนะครับ เดี๋ยวปลาสดๆครับผม
พี่วัวแต่จริง หีบ
ดูครับตอนนี้น้ำมันที่หินมันเดือด พรั่งพรูเลยครับ <laughs> เขาเรียกพรั่งพรูไหมวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เวลาน้ำมันเดือดอะ
เดี๋ยวเจ๊อย่าเพิ่งเท
นี่สวยมาก
รีบไหม
โอ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เกียร์เลย
นี่ครับตอนนี้เชฟเชฟเตของเราก็แผงอิทธิฤทธิ์แล้วครับ
มาล่ามามาล่ามา
ทาซอส
โอ้มาล่าแซ่บ โอ้
ระวังไว้
น้ำตาจะไหล
<laughs> ตอนนี้ก็ควันระบาดครับผมยิ่งกว่าไวรัสโคโรนาครับ ระบาดเข้าตาครับน้ำตาไหลกันเป็นแถบๆเลย
วิวิวิรถมาล่าฮกมาล่าฮก
เอา
ไม่เยอะหรอก
ไปไป
ยังเหลืออยู่ มันไม่ใช่มือ
ครับเดี๋ยวเราเราไปดูสีสันตอนเมนูเสร็จแล้วนะครับว่ามันจะน่ากินกันหรือเปล่ากับเมนูที่ชื่อว่ากระสงหลงทางของพวกเรานะครับ
พอยัง
สอง โอ้ย
เอาซอสราดเลยไหมล่ะ
เออล่าเลยไหมล่ะ
เมนูชื่อว่าอะไรครับเชฟเตครับ
มันคือปลาเลยนะ ฮะ
กระสงหลงทาง
ฮะอะไรนะ
กระสงหลงทาง
<laughs> สรุปเชฟเตของเรายังไม่รู้ชื่อเมนูครับผม
นี่นะครับคือเมนูกระสงหลงทาง
เอ๊เป็นเมนูของเชฟบูมกับเชฟเตครับวันนี้
ราดน้ำจิ้มเลย ราดน้ำจิ้มซุกี้มา
เอายัง
เอาเลย
เลยครับ
โอ้โห
อืมครับ
แต่ลูกหมอนเราจะไม่กินเพราะมันน่าจะไม่อร่อย
อืม น่าโดนมากเลยครับ
เออ นี
อือหือ
่ เป็นอะไร
ไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน นี่นะครับเราก็มาอยู่ในช่วงเอ่อ พาชิมพาชิมกับหม่องในโคราชนะครับเอ๊เดี๋ยวมาดู reaction ตอนกินอาหารของเชฟบุ้งกับเชฟเตกันครับ
นี่
นี่มาดู
สวยงาม
โอ้ย สวยครับอ่าไหนชิมกันเลยครับ เฮ้ยดูปาก
สงสารตากล้องจัง
อือหือ
อืม
กินแบบไม่เกรงใจตากล้องเลยครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
พี่เนื้อคนนุ่มอ่ะ
มันยอดมาก
สุดยอด
อือหือ เป็นไงบ้างครับเชฟเชฟเตครับ เมนูกระสงหลงทางของเชฟเตกับเชฟบูมครับผม อือหือ
หวานด้วยหวานด้วย นี่คือลูกหม่อนนะครับ
เชฟบูมก็กินลูกหม่อนเข้าไปแล้วครับเป็นไงบ้างครับลูกหม่อนครับ
อร่อยเกินคำบรรยาย
<laughs> พูดซะตอนนี้ตากล้องก็หิวมือสั่นแล้วครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวตากล้องขอตัวไปกินกับชิปเชฟก่อนนะครับโอเคตักเลย บูมตักเลยตักกินเลย
หน้าหนาแม่งมันไม่สุก
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่า
นี่ครับคือสูตรสองของเรา น้ำจิ้มที่เรากินออกมาทาบนปลา
ไอ้นะพี่บู
ไอ้ที่ไม่ไผ่ก็เอาแล้ว มันยังอยู่ในนั้นใช่ไหม
ครับ
โอ้จานที่สองครับ
มีอะไรก่อนเดี๋ยว
จะกินทำไมเนี่ย
คุณน้องตาไหม
เห็นไหมครับ สวยงามมากครับเชฟ
ไม่อยู่
นี่น่ากินจัดเลยครับ
ว้าแซ่บแน่นอน
อืม มาลองชิมกันเลย
ฝาปิดฝาปิดดิ
ตอนนี้ถึงคราวตากล้องชิมแล้วครับ <laughs> นี่ครับกินธรรมดาโลกมันไม่จำครับ
โลกไม่จำ เราจะไปกินไหมนะ
เราต้องไปกินตรงน้ำตกครับผม
ไป
ภารกิจนี้โอ้ยยิ่งใหญ่ยิ่งนัก
ระวังปลาขวางนะ
ได้กินปลาไหมเนี่ยไอ้เนี่ย วิวมันช่างแบบ เยี่ยมยอดเลยครับท่านผู้ชม
มาครับมา
นี่โหครับอยากให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆครับผม นี่
เนื้อมันนุ่มมากเลยอ่ะ
แป๊บแป๊บ
เฮ้ย นี่คือเนื้อปลากระสงนะครับ กับเมนูที่ชื่อว่าปลากระสงหลงทางของเชฟบูมกับเชฟเตนะครับ นี่ ขออนุญาตชิมแล้วนะครับ
อืมเหมือนเดิมเลย
อร่อยวะ อร่อยอร่อยจริง
แต่มันกลิ่นคาวนิดนึง
เชฟบูมสุดยอดครับผม เชฟบูมกับเชฟเต
แต่มันมีกลิ่น
เน้นๆขอเน้นๆ เยี่ยมยอดครับผม
หนังมันหาย
กินดิ อืม สักค่อยสักค่อย
อืม อร่อย หยุด มือหยิบตรงไหนนะ สำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้เราทำคลิปแนวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย